สบายขึ้นไหม
สบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอ้โหมันแข็งมาก อ่ะของคุณปุ้ยมาสามครั้งแล้วเนาะ
สามครั้ง
สามครั้งแล้วมันเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
ก็มันอาการปวดมัน
อืม
น้อยลงมันอยู่ได้นานขึ้น
อืม ปวดอยู่อ่าปวดน้อยลงอยู่ได้นานขึ้นสบายขึ้นเนาะ
ปวดน้อยใช่ สบายขึ้น
ใช้ชีวิตสบายขึ้นเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ไป เอ็ม อาร์ ไอ มา
เป็นมา
มา มามาอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่
อยู่ระหว่างรักษาสองครั้งแล้วไป เอ็ม อาร์ ไอ เนาะ
ใช่
ผล เอ็ม อาร์ ไอ คุณหมอบอกว่าไงครับ
คุณหมอบอกว่าก็ไม่ทับเส้นประสาท
เออมันไม่ทับแล้วเนาะออกมาก็คือไม่ทับแล้วเนาะ
ใช่
ตอนนั้นหนักไหม
ก็ปวด
อืม
มีอาการปวดเยอะอยู่
ปวดเยอะเนาะแล้วก็รักษาหลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ หลายอย่างค่ะ ฝังเข็มกายภาพ
<laughs> เออ
ไปนวดมาอะไร
แต่ตอนนี้คืออยู่ในระดับที่
อยู่กลางๆค่ะก็รำคาญน้อยลง
อยู่กลางๆรำคาญน้อยลงพอใช้ชีวิตอยู่ได้เนาะ พอใจการรักษาไหมครับ
ดีค่ะดีมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสู้ต่อนะครับครับโอเค เจ็บที่ไหนบ้างครับ
ที่ต้นคอ
ที่ต้นคอโอเคเอ่อ
ก็คือเคยไปเอ็กซเรย์มาว่ามันเป็นเสื่อมที่
ครับ
สี่ ห้า หก แต่ก็จะเยอะหน่อยตรงสี่กับห้า
โอเค เออโอเคแล้วก็แล้วก็ชาหรือยังครับ
อ่ามันยังไม่ได้ชาลงปลายนิ้วนะคะแต่ว่าพอเวลาเรายืดเหยียดอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาการลงมาที่ต้นแขนบ้าง
อืมอืม ครับ อืม อืมโอเค อ่าเป็นมานานขนาดไหนแล้วครับ
อาการปวดคอประมาณห้าปีค่ะแต่ว่าเพิ่งไปเอ็กซเรย์เมื่อปี
โอ้ อืม ครับ
ปีที่แล้วว่า
ปีที่แล้วแต่ปวดมาห้าปีแล้วเนาะ
มันเสื่อม ปวดมาห้าปีก็คือเข้าใจว่าออฟฟิศซินโดรมอย่างเดียว
อืมโอเค อาการปวดอยู่ระดับไหนถ้ามากสุดคือสิบมันอยู่ประมาณไหนครับ
มันเป็นบางช่วงค่ะ
อืมโอเค
บางช่วงก็จะอยู่ประมาณ ห้าหกเจ็ดประมาณนี้ค่ะ
อืม โอเคแล้วก็ก็เยอะแล้วนะห้าหกเจ็ดแล้วก็เป็นบ่อยไหมปวดบ่อยไหม
อ่า หลังๆจะเป็นปวดขึ้นหัว
อืมมีปวดขึ้นหัวแล้วเนาะ
ใช่
ครับแล้วปวดขึ้นหัวปวดระดับไหนเออเวลามันปวดขึ้นหัว
ก็ปวดเหมือนปวดหัวค่ะปวดข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าข้างขวาหรือข้างซ้ายครับ
บางทีก็ซ้ายบางทีก็ขวา
โอเคได้ครับแต่หมอยังไม่ได้ถามผ่าอะไรเนาะ
ได้เลย ยังค่ะ
ยังไม่ได้ถามผ่าแล้วรักษาแบบไหนมาบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ไปทำที่ว่าเป็น กดเหมือนอะไรนะคะคลายเส้นนะคะ
อืม อ๋อโอเคครับ
แล้วก็มีรักษากับ ที่โรงพยาบาลก็เป็นกายภาพ
อืม อืมโอเค
แล้วก็มีฝังเข็ม
โอเคแต่มันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเนาะ
มันก็ ดีขึ้นนิดนึงช่วงระยะเวลาเดียว
ดีขึ้นนิดนึง อ๋อพักหนึ่งใช่ไหมดีเบาเบาขึ้นพักหนึ่งแล้วมันก็กลับมาเหมือนเดิมเนาะ
พักหนึ่งใช่ แล้วก็กลับไปเหมือนเดิม
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมดูให้เนาะครับ อาการก่อนสะบัก บ่าลองขยับดูครับเทียบกับอีกข้างคอหันซ้ายหันขวาดูครับ
มันก็ยืดยืดได้เยอะขึ้น
ยืดได้เยอะขึ้นสบายขึ้นไหม
ใช่ สบายขึ้น
สะบักออกอีกทีเอียงอีกทีสบายขึ้นไหม
เอียงทางนี้ได้เยอะขึ้น
<laughs> ทุกทีล็อกเนาะ
ทุกที่มันจะติด
เออใช่ และไอความรู้สึกที่ปวดท้ายทอย มึนหัวอะไรเงี้ยตาสว่างขึ้นไหม
ตาสว่างขึ้นเยอะเลยค่ะ
ตาสว่าง <laughs> ใช่ไหมมันจะใสขึ้นใช่ไหม ตาใสขึ้นเนาะเออ
แต่ว่ายังรู้สึกว่าตึงๆเวลาเอียงยังแบบมีตึงๆ
เอออันนั้นอันนั้นมันจะมี เออมีมีแนวหมอนรองกระดูกอยู่ที่เรายังไม่ได้ทำครับ หัวก็โล่งขึ้นเนาะเบาขึ้นเนาะ
เบาขึ้นอะ
เบาขึ้นเนาะเออเนี่ย
ถ้าเทียบเทียบกันสองข้างชัดเลย
ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวพอเรารักษาอาการปวดหัวก็จะดีขึ้น อืมโอเคมาเดี๋ยวไล่แขนก่อน พอสิสบายขึ้นไหม ไอ้ที่เราว่าปวดตำแหน่งที่เราปวด เราดีเทคจากอะไรกดเอาเหรอหรือว่าขยับ
ใช่ เวลาเหมือนแบบลองยืดดูค่ะว่ามันตึงหรืออะไร
เออ เอออ่ะเออลองลองกดดูซิไอ้ที่เราบอกปวดคอตำแหน่งที่เป็นหมอนรองกระดูกคอ
จะเป็นแนวนี้ที่ที่ว่าจะตึง
สบ สบาย อ๋อสบายขึ้นไหม
มันเบาเบาขึ้น
เบาขึ้นเนาะเออครั้งนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละความรู้สึกเรา
ถ้าเทียบกับตอนที่
อืม
เจ็บเมื่อกี้เลยก็
เออ
ประมาณครึ่งนึง
โอ้ได้ครึ่งหนึ่งเยอะแล้วได้เยอะแล้ว ได้เนาะสบายขึ้นเนาะ เออแขนอะลองแขนซิล้าอยู่ไหมหรือว่าเบาละ
โอเค
สบายขึ้นไหม
โอเค
เนาะของเดิมมันจะดึงดึงลังๆใช่ไหม
มันอยู่หลังๆอยู่
เออดึงดึงลังๆยังเหลือนิดนึงไม่เป็นไรแต่เปลี่ยนแปลงอยู่เนาะ
แต่ว่ามัน ก็นิดหนึ่งยังเหลืออยู่ เนี่ย
เออโอเค
ขยับได้เยอะขึ้นอยู่
โอเคสู้ๆเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยสอนให้เราไปกดเองแต่ครั้งนี้ครั้งนี้เอาแค่ ให้มันหายระบมก่อนเนาะแล้วก็ บริหารบ่อยๆ โอเค
โอเค
ครั้งที่สองเนาะ
ค่ะ
อยากทำไปครั้งแรกมันมีตรงไหนเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ช่วง แนวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
แนวต้นคอ
ตรงท้ายทอยต้นคอ
กับ ตรงบ่า
ตรงบ่า
มันจะรู้สึกเบาลงแต่ว่า
เบาลง
ก็ระยะเวลาเบาก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ครับ โอเค ครั้งแรกได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ
ใช่
เออ เดี๋ยวเราลองดูว่าครั้งนี้ได้นานขึ้นหรือเปล่าเนาะ อ่ะ แล้ววันนี้ทำครั้งที่สองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็พอหลังทำมันก็โล่งโล่งกว่าตอนก่อนมา
โล่งกว่าก่อนมาเนาะเออ
ใช่
เดี๋ยวไปจับอาการดูว่าได้นานขนาดไหนเนาะ โอเค สู้ๆนะครับ
ได้
บริหารบ่อยๆ กดคลายบ่อยๆนะ
ได้
โอเคครับ สบายขึ้นไหม
สบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอ้โห มันแข็งมาก อ่ะ ของคุณปุ้ยมาสามครั้งแล้วเนาะ
สามครั้ง
สามครั้งแล้วมันเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
ก็มันอาการปวดมัน
อืม
น้อยลงมันอยู่ได้นานขึ้นค่ะ
อืม ปวดอยู่ อ่า ปวดน้อยลงอยู่ได้นานขึ้นสบายขึ้นเนาะ
ใช่ สบาย
ใช้ชีวิตสบายขึ้นเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ไป เอ็ม อาร์ ไอ มา
เป็น
มา มา มาอีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่
อยู่ระหว่างรักษาสองครั้งแล้วไป เอ็ม อาร์ ไอ เนาะ
ใช่
ผล เอ็ม อาร์ ไอ คุณหมอบอกว่าไงครับ
คุณหมอบอกว่าก็ไม่ทับเส้นประสาท
เออ มันไม่ทับแล้วเนาะ ออกมาก็คือไม่ทับแล้วเนาะ แต่ของเดิมตอนนั้น
ใช่
อ่า เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์
แต่ว่ากระดูกทรุด
กระดูกเห็นว่าเป็นกระดูกเสื่อม
กระดูกเสื่อม เออ กระดูกเสื่อม แต่เรายังไม่เห็นว่าไอ้มัน
มันเป็น
มัน มันทับเส้นขนาดไหน
มีผลแล้วตรงไหนใช่
แต่ แต่อาการเราหนักเนาะ ตอนนั้นหนักไหม
ก็ปวด
อืม
มีอาการปวดเยอะอยู่
ปวดเยอะเนาะ
ใช่
แล้วก็รักษาหลายอย่างอยู่เหมือนกันเนาะ
หลายอย่างค่ะ ฝังเข็มกายภาพ
<laughs> เออ
ไปนวดมาอะไร
แต่ตอนนี้คืออยู่ในระดับที่
อยู่กลางๆค่ะก็รำคาญน้อยลง
อยู่กลางๆ รำคาญน้อยลง พอใช้ชีวิตอยู่ได้เนาะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองทิ้งช่วงห่างเนาะ เป็นสักสองเดือนเนาะ
ได้ ได้
พอใจการรักษาไหมครับ
ดีค่ะดีมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ สู้ต่อนะครับ
สู้ๆค่ะ
ครับ โอเค